เพื่อนๆมาดูเห็ดค่ะ เพื่อนๆค่ะ เห็ดดอกใหญ่มาก แต่เป็นเห็ดเมานะคะ เห็ดเบื่อกินไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเห็นเขาสวยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมากๆเลย อยู่สวนหย่อมหน้าบ้านน้องสาวค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ อือหือ นู่น ดอกนู้นยิ่งใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดอกนี้ใหญ่มาก แล้วก็สวยมากด้วยนี่ อือหือ คืออยู่สวนหย่อมหน้าบ้านน้องสาวนะคะเพื่อนๆค่ะ สวนหย่อมเขา สวนเล็กๆน่ารักมากเลยอยู่หน้าบ้าน อืม เขาน่าจะปล่อยไว้ให้มันขึ้นให้สวยนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นเห็ดเมานะคะ แต่ว่าดอกใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ มีอยู่สองดอกค่ะ ดอกนี้คือใกล้จะแก่ละ แต่ดอกนี้เล็กกว่าแต่สวยมากเลยนะ นี่ เล็กกว่าแต่ว่าสวยมาก อืม ยังไม่แก่เท่าดอกนี้ โอ้ เดินผ่านมา โอ้โห ดอกเห็ดทำไมใหญ่จัง สวยจัง สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเป็นเห็ดกินได้ก็แกงได้หนึ่งหม้อเลยนะคะ เนี่ยหนึ่งดอกเนี่ย ผัดได้หนึ่งจานใหญ่เลยนะคะ เสียดาย เป็นเห็ดเมา เป็นเห็ดเบื่อกินไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห สวยจริงๆ นี่ธรรมชาติให้มาค่ะเพื่อนๆค่ะ กินไม่ได้แต่เราก็ชื่นชมความสวยความงามของเขานะคะ กินไม่ได้แต่สวย ไว้ดูเล่นสวยๆค่ะ เพลินตาดีเหมือนกันค่ะ ความสวยงามที่ธรรมชาติให้มาค่ะ